จดมา แต่อ่านไม่ออกเลย ฝ้ายคะ จริงๆ อยากอ่านสคริปต์ฝ้ายคะ อยากเป็น The Madamkikke Thailand มากไหมคะ
อยากเป็นมากค่ะ
แล้วต้นหลิวล่ะคะ อยากเป็นมากไหมคะ
เป็นมากๆค่ะ
แล้วฝ้ายคะ ตั้งแต่ week แรกที่เข้ามา พี่เป็น mentor พี่จะบอกว่าพัฒนาการของฝ้ายแย่มาก ตั้งแต่เข้ามาตอนแรกน้ำหนัก ห้าสิบห้า ใบหน้าเรียวขายาวเรียวสวย ตอนนี้น้ำหนักของฝ้ายฟาดเข้าไปเกือบร้อย ฝ้ายคะ ฝ้ายมีอะไรจะบอกพี่หรือเปล่าคะ ฝ้ายไม่ได้กินแม็กซ์สลิมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เราจะให้พี่ทำยังไงคะฝ้าย ฝ้ายมีอะไรจะแก้ตัว พูดค่ะ พี่ให้โอกาส
หนูขอโทษค่ะ หนูขอโอกาสแก้ตัวอีกครั้งได้ไหมคะ หนูขอโอกาสแก้ตัวอีกครั้งได้ไหม
ไปร้องให้เสร็จ ฉันไม่ชอบคนร้องไห้ต่อหน้า ต้นหลิวคะ
ค่ะ
ต้นหลิวมีอะไรจะพูดบ้างคะ
ดิฉันน่ะสมควรที่จะได้เป็นมาดาม มาดามกิ๊กกี้ค่ะ
ทำไมล่ะคะ
เพราะว่าดิฉันสวย
แค่นี้เหรอคะ
แล้วก็ดิฉันมาไกลจากอเมริกาลสิน
โอ้ อย่างนี้ก็ต้องพูดภาษาอังกฤษได้ As a so far to fly to her
ลีอูเลียฮู
ภาษาอะไรอ่ะ อีดอกอะไรคะเรียงโปรตามโมปรากอโปคริตอม
แต่สุดอย่ามาลุกพูดลากมูกนะ
ไอซิงโปรมาจัมโมโปร
ไม่ลิงจงฉันมาเลือสู้
ปราโชมาโปรปะ
ไม่เลือสู้
โอเคค่ะ พี่เข้าใจแล้ว พี่ขอล่ามคนหนึ่ง พี่ให้โอกาสละกัน วันนี้จะเป็นแคมเปญสุดท้าย เพื่อที่จะตัดสินเพียงแค่หนึ่งเดียวเท่านั้น พี่จะให้โอกาสในการ present สินค้า มันมีสินค้ามากมายหลายแบรนด์ที่ต้องการจะเป็นสปอนเซอร์ ไม่ว่าจะเป็นสบู่อาตื่น